ก็ได้มาแล้วนะครับ อะไรมาก็กล่องเยินมาเลยนะครับ นี่ ระวังแตก กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุโดยไม่ตัดต่อเพื่อเป็นหลักฐานในกรณีที่เคลมสินค้าโอเคตามนั้นนะครับต้องถ่ายแน่นอนอยู่แล้วยุคนี้ รุ่นโมเดล PE 205 Q3 ถูกต้องนะครับ แต่นี่มัน ตัวปั๊มมิตซูนี่มันดีอย่างนะเพราะว่ามันใส่ได้หลายรุ่นนะครับถ้าเป็น Q3 นี่จะเป็นปั๊มเหลี่ยมนะ เห็นนะครับ โอเค ก็สภาพก็ ไม่มีรอยแตกใดๆนะ นี่นะครับเป็น Mitsubishi นะครับรุ่น EP 205 Q3 นะครับอาการของผมก็คือมันรั่วตรงนี้นะแถวประมาณน็อตเบอร์ 10 นี้นะครับก็คือมันรั่วออกจากตรงนี้นะนี่ข้อดีของมิตซูก็คือมันมีอะไรขายนะครับเราก็มาแกะกันเลยก็แกะน็อตเบอร์ 10 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์ 13 ตรงนี้โอเค มันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับมันก็แค่งานถอดเปลี่ยนเฉยๆนะครับโอเคเราก็มาเริ่มทำกันเลยแกะฝาน้ำก่อนนะครับตอนนี้ผมใช้มา12 ปีแล้วนะ ถือว่าทนมากนะครับมิตซู150 วัตต์นะครับตอนนี้ น้ำสกปรกพอสมควรนี่ ของผมนี่ผมทากาว3 ตันมาแล้วนะครับก็ไม่อยู่นะครับรั่วบริเวณนี้นะ เพราะว่าถึงมันจะไม่ได้ตากแดดแต่ว่ามันก็มีวันเวลาของมันนะครับ แล้วก็แกะตัวนี้ใส่ของเดิมนะครับ นี่ โอลิงก็ผมทากาวทับเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าเขาแถมของใหม่มาให้แล้วนะโอเคหัวพดนี้ตรงนี้มันก็จะมียางโอลิงอยู่นะครับ เราก็ดึงออกมาเลย ตัวนี้เขาก็ให้มานะเราก็เปลี่ยนเลยเพราะว่ามันเก่าแล้วนะครับ แกะยากนิดนึง เอาเป็นว่ามันมีโอลิงอยู่นี้นะครับ แล้วเราก็แกะน็อตตัวนี้มา ตัวนี้ก็มีโอลิงมาให้เหมือนกันนะที่หัวพดมันก็จะมีตรงนี้นะครับนี่ อันนี้โอลิงหนึ่งตัว ก็ของใหม่ก็เป็นอันนี้นะใส่เข้าไป แล้วก็ที่เราดึงออกมาเมื่อกี้นะ ที่น้ำขาเข้านี่นะครับอันนี้ก็โอลิงหนึ่งตัว โอเค แล้วก็แกะเปลี่ยนเลยนะครับ เราก็ใส่กลับไปเลยนะครับฝั่งลูกศรอยู่ฝั่งนี้ โอเค ส่วน โอลิงท้ายนี่ยังดีอยู่นะโอเค อันนี้ก็คือโอลิงใหม่ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ใส่แล้วก็ปิดน็อต เราก็ไม่ต้องขันแรงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแรงดันถึง100 บาร์นะครับ ปั๊มแบบนี้ก็เต็มที่ก็ไม่เกิน5 บาร์นะครับ 5 บาร์ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 80 psi นะครับ แต่ปั๊มนี้ประมาณ 3.5 psi 35 นะครับ แล้วก็เอา O-ring ที่เขาให้มานะครับ หน้าหลังไหนก็ได้นะครับ ใส่กลับไป ตาม step ของเขาแล้วเราก็เคลียร์หน้าเก่าอีกทีนะครับ เอากระดาษทรายถูให้เรียบนะ ก็ พวกเศษตะกันต่างๆ ที่มันใช้มาเป็น10 ปีนะครับ อันนี้เป็น Q3 นะครับ ตัวนี้ก็130 วัตต์ ข้อดีของพวกปั๊มพวกนี้ก็คือมันมีการทดแรงดันมาในหม้อทดแรงดันตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปซื้อปั๊มธรรมดา ตัวหนึ่ง700 กว่าวัตต์นะครับ ตัวพันกว่าบาท ระยะยาวเนี่ยมิตซูจะประหยัดไฟกว่านะครับ ที่เขาเน้นนิยมใช้มิตซูกับฮิตาชิก็คือว่าระยะยาวมันคุ้มกว่านั่นเอง และก็อะไรมันเบิกง่ายนะครับ มันหาง่าย ถ้าเป็นรุ่นไม่นิยมเนี่ยราคาถูกๆ เวลาพังนึงก็ทิ้งเลยนะครับ ไม่มีอะไร โอเค ตรงนี้ก็น่าเรียบดีแล้วนะครับ ดู O-ring ให้ดี O-ring 1 O-ring 2 O-ring 3ใส่เรียบร้อย แล้วก็ประกอบกลับไปครับ ไม่มีอะไรยากครับแกะมาตรงไหนก็ใส่กลับไปตรงนั้น โอเค เช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะ ใส่น็อตกลับไป เอาพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องให้ แข็งมากก็เดี๋ยวพลาสติกแตกเป็นอีกเรื่องหนึ่งโอเค เทคนิคการขันประเก็นอย่างนี้นะครับ เราก็ขันพอตึงมือนะครับ ซ้ายกับขวาก็ต้องขันให้เท่ากันนะ ขันซ้ายขันขวา อย่าขันไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะกินกันแล้วมันจะแตกนะครับนี่ ตรงนี้ครับ แล้วก็ขยับมาตัวนี้ ซ้ายกับขวาให้ลงเท่าๆกันนะครับ พอตึงมือนะ มันเป็นพลาสติกนะครับ มันไม่ได้ทำด้วยเหล็กนะ เดี๋ยวมันจะแตกนะครับ โอเค เมื่อพอใจแล้ว ก็ใส่หัว stop ทางเข้านะครับ อันนี้ป้องกันน้ำ ไหลนะก็ใส่กลางฝั่งนี้นะครับ ทุกอย่างยังดีอยู่ สปริงก็ยังดีอยู่นะครับ โอเค ก็ใส่สปริงเข้าไป อุปกรณ์พวกปั๊มถ้าเป็นของมิตซูพวกนี้ก็มันเป็น วัสดุกันสนิมอยู่แล้วนะครับ โลลูกยางฝาหน่อย ลูกยางฝาก็ ยังได้อยู่นะครับ เอาเล็กลองจิบแล้ว มันก็เป็นรอยเล็บอยู่ โอเค อันนี้เป็นฝาทางเข้านะครับ แล้วก็เป็นฝาทางออกนะครับ โอ้โห เกือบ60เกือบ4 บาร์เกณฑ์นี่เสียหรือเปล่าไม่รู้ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เช็คดูก็ไม่รั่วไม่ซึมนะ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป